น่อย
สวัสดีครับผมโกหลิมก๋วยบางคอแหลมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ป.พิณพัฒน์ครับ
ที่กรุงเทพนี่แหละมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
มี พี่ๆเพื่อนๆในค่ายช่วยกันครับ
ครับคนในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุ
21ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
58ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไฟเตอร์ครับ
วันนี้มาเจอคู่ปรับเก่าเลยนะ
ครับผม
เพชรอนุรักษ์ล่าสุดไปพลิกแพ้น็อกเลย
ครับผม
วันนั้นเป็นยังไงอ่ะ
เดินเข้าไปจังโดนเตะครับจังหวะหายใจเข้าพอดีครับ
พอดีเลยเลยหล่นเลยวันนั้นต่อยเวทนี้เลย120 วันนี้มาแก้มือกันใหม่คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
ครับผม ได้
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่นะ
ครับผม
คิดแล้ววางเกมวางแผนให้ดีอย่างวันนี้
ก็ต่อยตามสไตล์ไปก่อน
มีอะไรที่แก้ไขบนเวทีเอา
ครับผม
ล่าสุดก็ต่อยกับเขาแล้วถ้าเกิดเขาชั่งน้ำหนักเวทเดิมเลย120คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยนะร่างกายไฟนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดด้วย
แจ้งเกิดครับ
มาล้างตาเขาด้วยเอาชนะคืนนะ
ครับผม ครับผม
คุมมากี่กิโล
4-5 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลัก
30กว่าไฟต์ครับ
คนจังหวัด
อุบลนะครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอะ
ฝากพี่น้องอุบลเชียร์ผมนำด้วยครับแรง
พร้อมเอาชนะวันนี้นะ
ครับผม
วันนี้ขอให้โชคดีก่อนครับ
ขอบคุณครับ